จอดพักรถแล้วเปิดฝากระโปรงหน้าไว้ดีจริงหรือไม่ วันนี้ช่างเคมีคำตอบครับ สวัสดีครับ พบกับรายการช่างเคGURU และผมช่างเค จากนี้ไปทุกเรื่องราวของรถที่คุณอยากรู้ ผมจะทำให้คุณได้รู้ด้วยเทคนิคและวิธีง่ายๆครับ การปิดฝากระโปรงรถก็ไม่ได้มีผลอะไรต่อระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์ครับ เนื่องจากเวลาเครื่องยนต์ทำงาน ระบบระบายความร้อนจะทำงาน โดยการรักษาอุณหภูมิน้ำให้เหมาะสมอยู่เสมอ และในขณะที่รถยนต์กำลังวิ่ง จะมีลมพัดเข้ามาในห้องเครื่องอย่างต่อเนื่องครับ จึงไม่ได้ทำให้อุณหภูมิในห้องเครื่องยนต์สูง แต่ห้องเครื่องจะเริ่มร้อนระอุมากขึ้น เมื่อรถมีการจอดอยู่เฉยๆหรือเคลื่อนที่อย่างช้าๆครับก็จะมีเพียงมอเตอร์พัดลมหน้าเครื่องที่จะเป่าระบายความร้อนได้บ้าง แต่ก็จะน้อยกว่าลมที่พัดเข้ามาเวลารถวิ่งครับ ดังนั้นเวลาจอดหรือติดเครื่องยนต์อยู่กับที่ห้องเครื่องยนต์จะร้อนมากกว่าตอนที่รถกำลังวิ่งครับ การเปิดฝากระโปรงรถก็จะช่วยให้ระบายความร้อนได้บางส่วน แต่ต่อให้ไม่เปิดฝากระโปรง ก็ไม่ได้ทำให้เครื่องยนต์เกิดผลเสียแต่อย่างใดครับ ดังนั้นการจอดพักรถข้างทาง และการดับเครื่องยนต์เปิดฝากระโปรงรถ ความร้อนระอุของเครื่องยนต์ก็จะลดลงได้แค่ระดับหนึ่งเท่านั้นครับ และเมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์ใหม่อุณหภูมิความร้อนของเครื่องยนต์ก็จะกลับมาเท่าเดิม จึงไม่จำเป็นต้องเปิดฝากระโปรงรถเวลาจอดแวะข้างทางครับ แต่ถ้าขับรถถึงจุดหมายปลายทางแล้ว การเปิดฝากระโปรงก็จะช่วยให้ห้องเครื่องยนต์เย็นเร็วขึ้นครับทำให้ชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกในห้องเครื่องยนต์มีอายุการใช้งานที่ยาวนานยิ่งขึ้นครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับสาระดีๆ ที่ช่างเคนำมาฝากในวันนี้สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเราได้ในทุกช่องทางด้วยนะครับ นึกถึงโตโยต้านึกถึง K.Motors สวัสดีครับ